เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุม คณะกรรมการสนับสนุนการจัดทำแผนพัฒนาเทศบาลนครแม่สอด เพื่อร่วมจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่น 5 ปีในภาคบ่ายค่ะ
ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐ ปวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอด เป็นประธานการประชุม คณะกรรมการพัฒนาเทศบาลนครแม่สอด เพื่อร่วมพิจารณาร่างแผนพัฒนาท้องถิ่น พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 และร่างแผนการดำเนินงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 และร่างแผนพัฒนาท้องถิ่นพุทธศักราช 2561 ถึง 2565 เพิ่มเติมครั้งที่ 11 พุทธศักราช 2565 โดยมีรองนายกเทศมนตรี เลขานุการนายก ที่ปรึกษานายก สมาชิกสภาเทศบาล เจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอด คณะกรรมการประธานชุมชน คณะกรรมการผู้สูงอายุ กลุ่มสตรีแม่บ้านและคณะกรรมการพัฒนาเทศบาลนครแม่สอด เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ ที่ห้องประชุม ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิต และส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุชั้น 3 สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด โดยมีระเบียบวาระการประชุมประกอบไปด้วย เรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบ เรื่องรับรองรายงานการประชุมคณะกรรมการพัฒนาเทศบาลนครแม่สอด เพื่อพิจารณาร่างแผนพัฒนาท้องถิ่น พุทธศักราช 2561 ถึง 2565 เพิ่มเติม ครั้งที่ 10 พุทธศักราช 2564 ที่ผ่านมา เรื่องที่เสนอให้ที่ประชุมพิจารณา ถึงแผนการดำเนินงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 เรื่องแผนพัฒนาท้องถิ่นพุทธศักราช 2566 ถึง 2570 ของเทศบาลนครแม่สอด อาทิ สภาพทั่วไปและข้อมูลพื้นฐาน ยุทธศาสตร์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น บัญชีโครงการ การติดตามและประเมินผล เรื่องแผนพัฒนาท้องถิ่นพุทธศักราช 2561 ถึง 2565 เพิ่มเติมครั้งที่ 11 พุทธศักราช 2564 ของเทศบาลนครแม่สอดและเรื่องอื่นๆ